เรื่องของโอกาสเนี่ยคือเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในชีวิตความเป็นจริงเราทุกคนเกิดมาเนี่ยได้รับโอกาสในลักษณะที่แตกต่างกันอาจจะรู้สึกว่าคนบางคนเกิดมาพร้อมกว่าอีกคนหนึ่งแต่ไม่มีใครได้รับทุกๆโอกาสเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่จะเป็นโอกาสในชีวิตเนี่ยเราต้องเริ่มสร้างขึ้นมาจากข้างในคือจากการเคารพตัวเองสามารถเลือกที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมนี้ได้สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงปฏิบัติมาโดยตลอดผ่านพระราชกรณียกิจผ่านพระราชจริยวัตรเนี่ยนะครับมันเป็นการให้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเรามักจะเห็นอยู่ตลอดว่าไม่ว่าใครอยู่ที่ไหนเดือดร้อนเนี่ยนะครับความเป็นธรรมหรือว่าความช่วยเหลือของพระองค์ไปถึงในทุกๆที่พระบรมราชานุเคราะห์ไปถึงตลอดเวลา ท่านทรงเป็นคนคนหนึ่งที่ หยิบยื่นโอกาสให้กับทุกคน